สวัสดีครับเกษตรนคร Channel มื้อนี้ผมก็สิพาท่านมาเบิ่งสวนเกษตรผสมผสานเนาะครับเนาะที่เพิ่นปลูกอยู่ใน ในในป่านะครับ ในโคกเนาะในในโคกในป่านะครับ อาจจะเป็นที่ที่เพิ่นได้ อ่าใบรับรองสิทธิ์เป็นสปกอหยังผมกะกะบ่บ่ชัดเจนเนาะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นกะเฮ็ดสวนเกษตรผสมผสานนะครับ ของคุณลุงเลียนพูนสวัสดิ์เนาะครับเนาะเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปทักทายกันว่าเพิ่นกำลังเพิ่นอยู่สวนเพิ่นกำลังเฮ็ดมาหยังอยู่ อ่าไปกันเลยครับ
ดีครับ
อ่าแนะนำตัวนะครับซื้อลูกหยังเนาะ
ซื้อลุงเลียนพูนสวัสดิ์ครับ
อ่าพิกัดอยู่บ้านไหนครับ
อยู่บ้านโพนโก้ตำบลโพนโก้
อำเภอสนมเนาะ
อำเภอสนม
อ่าเห็ดเห็ดเห็ดไรเนี่ยพื้นที่พื้นที่หลายปานใดครับ
ประมาณสิบไร่
ประมาณสิบไร่อ๋อปลูกไม่หยังแน่ผมเขามาเห็นมีเยอะแยะเลย
ครับ มีทั่วทีบ <laughs> มีผู้มีบักเขียบบักขนุนกล้วย
อ๋อครับ ครับ
ถั่วผู้
ผู้นี่ผมผมมายางเหรอเบิ่งแล้วหลายแห้งครับปลูกปลูกแล้วแล้วแล้วลุงมีตลาดบ่ครับ
หลาย
ตลาดรองรับ
ตลาดมีครับหักแต่ว่าคนไปตลาดนะพัดไข่บ่สบาย
อ๋อ
บ่ได้มา หลายมื้อละ
ปกติลุงลุงขายขายจังไดขายเอาไปขายหมายถึงว่าเอาผู้ที่เขาปลูกเนี่ยไปขายใสไปจำหน่ายใสครับ
อันเอาไปขายนี่ไปขายที่ขาประจำก็ในหมู่บ้านเนี่ย
อ๋อ
ลาพวกอันนี้เขาเป็นตลาดให้ก็คนบ้านหนองบัวแดงเขามาเก็บประจำ
อ๋อครับ
ครับ
ลุงลุงบ่ได้ขายออนไลน์บ่
บ่ได้ขายออนไลน์จังซี่
คือบ่ให้ลูกหลานเฮ็ดผมแนะนำเนาะให้ลูกหลานเฮ็ด
มัน
เพจเฮ็ด Facebook อิหยังขึ้นมาแบบนี้นะครับเฮาก็ถ่ายรูปแล้วก็
บ่มีคนมาเฮ็ด
ขายเนาะแล้วก็ลงโฆษณาขายบัดนี้คนที่เขาอยู่กรุงเทพเพราะว่าทำงานแบบนี้นะครับพอแต่เขาเขาไปเบิ่งเขาก็อาจสิอยากซื้อให้อ่าให้ญาติเขาอยู่บ้านพ้นโก้บ้านเป้าบ้านหนองบัวแดงแบบนี้นะครับเขาก็สิสั่งซื้อเองมันบอกการขายก็คือง่ายๆนิดเดียวเองแค่อ่าเฮาถ่ายรูปแล้วก็ไปลงนะครับ อันนี้ผมแนะนำลุงเนาะแล้วก็ไปไปลงในใน Facebook หรือว่าในในเพจให้ร้านเฮ็ดให้ก็ได้แบบนี้นะครับ ก็เขา
อันนี้
การซื้อขายเขาสิใส่วิธีโอนเข้าบัญชีแบบนี้นะครับเขาก็ไปส่ง
เรือ ลุงกระบุงเห็ดหูออนไลน์โอนเลยแล้วก็มัน
<laughs> ปลูกยังปลูกยังแน่ๆครับนี่นี่
<laughs> นี่นี่นี่ก็หอมเป้
อ๋อครับ
ตัวผู้
ครับ
นี่กล้วย
ครับ
บักหยังบักฮุงบักบักฟักทองอื้อนี่
อ๋อ
ทิ้งกระส่าย
ลูกน้ำมาจากไส
นี่ครับ บอน ครับบ่อน
อ๋อครับ
มีสองบ่อ
อ่าแล้วแล้วน้ำ คือช่วงที่บ่มีน้ำฝนน้ำมันมาจากไส
ถ้าบ่ถ้ามันหมดผมไปซื้อน้ำมาเทใส่ใส่บ่อนี่เลยครับ
ไปซื้อน้ำมาใส่บ่
ครับ
มันมันเขา
ผมก็กล้า
เขาขายแบบไหนครับน้ำทั้งละหกร้อยปริมาณจักจักจักตันจักลิตรหยังประมาณนี้ครับ
เขาขายถังละหกร้อย ครับ พี่พี่ก้าย ก็ซื้อ หาถังหกถังนี่พี่ก่อนเออเทื่อละสองเที่ยว
อ๋อ
มา พี่นี่ว่ามันแรงก็ไปมากมันก็หลอดไปหรือบ่ได้ซื้อ
เที่ยวหกร้อย
เที่ยวเที่ยวหกร้อย
เที่ยวหกร้อยมันได้หลายบ่ครับ
มันก็ มาเทใส่มันก็บ่หลายปานใดนะ <laughs> มันก็เพราะ
น้ำเข้ามาจากไสที่เขาเอามาขายให้เรา
น้ำเข้ามาพุ่นแล้วทั้ง เขาขุดบ่อทั้ง เป็นบ่อทั้งบ้านเขาบ้านถนม
อ๋อครับ
ครับ อัน อันนี้ตัวนี้ก็น้ำลงมาจากดงก็
อืม
มีหลาย
ครับ
มีน้ำบ่อน้ำน้ำสางนะทั้งพุ่น
ต้องปลูกผักผักอีหยังก็ไปพาผมย่างไปเบิ่ง
ครับ ตัวนี้กินก็กินกับทรายตัวนี้
อัน อันนี้สิงกะซ่าย
ครับ
กะซ่ายหยังสิงสิงกะซ่ายที่เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเออที่เอาไปเฮ็ด
กินกับทรายเทน้ำก็พูดนี่แหละก็กินแก้โรคไข้หวัดอิหยังเขาว่านั่น
แก่โลกอ๋อสิงกะซ่ายที่เขากำลังฮิตเนาะ
กำลังฮิต
ครับผม
ต้นนี้ก็หอมเป้
หอมเปรย์
ครับ
ครับ
ต้นนี้ก็บักขนุน บักหมี่
บักงี้บักขนุนพันธุ์อิหยังนี่ครับมันคือหน่วยบ่ค่อยใหญ่
พัน นี่เป็นจังไดดอกตัวนี้เอาเม็ดมาปลูกผม
อ๋อ อ๋อ
ต้นหนึ่งพวกเขาบ่ต่อมาให้เนี่ยโอ้หวานดีตัวนั้น
ครับ
พันน้ำผึ้งบ่
อ๋อครับ
หวานดีตัว
ครับ
กินกับทรายตัวนี้
สิงกะซ่าย
ตัวตัวนี้ก็ผู้ ตัวนี้ก็มันเป็นมีหยังบ่เนี่ยบ่ฮู้ชื่อมัน
อ๋อครับ
เป็นน้ำเกลี้ยงหรือเป็นมีหยัง
ครับผมไปเบิ่งผู้
<laughs>
ผู้นี่เริ่มแรกเลยปลูกผู้นี่เริ่มแรกปลูกปลูกปลูกเอาน้ำจากไสครับมาหด
เป็นส้มโอ เริ่มแรกเนี่ย เอาเอาเอาน้ำสางก่อน เอาน้ำสางอยู่ทั้งหมด
อ๋อครับ
กระปูหลายแต่ก่อนสามสี่ข้าง
อ๋อ
วันนี้มีหลวงคนมากวนไหนก่อน
อ๋อ อายุหลายปานใดครับที่ได้พุ่มใหญ่ขนาดเนี้ย
บ่อน อยู่ประมาณ
ประมาณเท่าใด
สี่ห้าปีแล้ว
อ๋อสี่ห้าปี
สี่ห้าปี
อืม
ประมาณนี้แหละ
ครับ
ประมาณสี่ห้าปี ตั้งแต่มันเดี๋ยวโดนก็ได้ตัดหิน
แต่แต่ว่ามันมันอาจสิให้น้ำบ่หลายมั้งครับหรือจั่งใดเนาะ
ว่ามันแข็ง
ปล่อยตามธรรมชาติบ่ถ้ามันใหญ่แล้ว
โอ้ ต้องให้น้ำหลายคันน้ำบ่หลายไปบ่รอด
บ่ อ๋อบ่ครับ
ครับ มันมันกินน้ำหลายผู้
อ๋อกินน้ำหลายผมว่าแม่นปลูกถิ่มปลูก
ว่า
อ๋อ
โอ้ยแล้วกันผมหาด้วยจะตาย
อืม
เดี๋ยวนี้ผมใส่เครื่องเนี่ยนะ
ครับ
โอ้ยเครื่องใส่ ตัวนี้เขามิน
ขมิ้นหยังครับขมิ้น
ขมิ้นที่เขาใส่แกงใส่หยังนั่นแหละ
อ๋อ
เออ ต้นนั้นกับบักนาวเนี่ย
บักนาวพันธุ์หยังครับ คือดกแท้
เอ๊ะมันพันธุ์หยังบุ
บ่
เขาก็บ่ฮู้ชื่อมันเลยกันล่ะ
อ๋อครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ดกครับ
น้ำ น้ำหลายขนาด
อ๋อครับบ่แม่นบักนาวแป้นบ่ครับมันผิวมันเกรียงๆเนาะ
เออบักนาวแป้น นี่ต้นนี้ก็แก้วมังกร ก็สุกอยู่ตัวนี้
แก้วมังกร
ยังว่ากินล่ะ
อาจจะมีหลุดติดมือนะครับท่านผู้ชม
มันมีหลายหลายรุ่นรุ่นสุดท้ายมันเลย
แก้วมังกรเขาเดี๋ยวผมจะลองจับดูมันน่าจะสุกน่าสิสุกเลยแล้วเนาะครับเนาะ
สุกแล้ว มันแดง
ผมสิลองจับเบิ่งนะครับ
แดงก็มี
โอ้ยหมดแดงก็มีครับหลุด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 ใส่มือมาครับ โอ้ยมันหลุดใส่มือผมครับเนาะโอเค
หมดแดงครบเลยนี่
ครับ
มีบนนี้เฮ็ดออกดีขนาดนี้
อ๋อบอกครับเห็ดหยังออกครับ
ไข่เฮ็ด
อ๋อเห็ดขาวไข่เมื่อกี้ผมเห็นเห็นดอกหนึ่งแต่ว่ามันเน่าแล้ว
เห็น เออ
ครับ
ตัวนี้มาทางที่กับผู้แล้ว
อืมหลายเนาะครับเนาะ
ผู้ ตัวนั้นก็ไม่ ไม่ไผ่ก็ลังมาปลูกไม่ไผ่เขาเอื่นไม่ไผ่
อืมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลุงผมถามเรื่องพลูก่อนผมสนใจเรื่องพลูนี่ พลูนี่ลุงไปขายลักษณะใดครับไปขายแบบเป็นหมัดเป็นหยังอหยังประมาณใดครับ
ขายขายกันมาละสิบบาท
อ๋อมาละ
บาทละ แปดใบเก้าใบ
อ๋อลุงบ่ได้ไปส่งตลาดบ่ครับ
บ่ได้ไปส่งเองไปหักไปส่งที่ผู้ขาประจำ
อ๋อ
ผู้มือ
ตลาดผมว่า
หากเขาสั่งมาเทื่อละยี่สิบสามสิบก็ไปส่ง
อ๋อ
หากเพิ่นไปตลาดครับแกบ่สบายก็แต่ก่อนนี่
ครับ
แกไปใดมาใดแกก็มาเอาประจำ
อืม
ของนี่มาจาก
ผู้ผู้นี่ผมว่าน่าสิตลาดรัตนะน่าสิเข้าทางหลาย
ผู้นี่ผมมาจากกรุงเทพฯเด้ผมแต่สมัยนั้นผมอยู่กรุงเทพ
อ๋อครับ
ไปทำงานอยู่กรุงเทพตั้งสิบกว่าปีสิบห้าปี
อืม
คนหนึ่งเอาผู้มาให้ผู้เอาแน่ว่าซั่น
จังไดคือคืออยากปลูกพลูเพราะผมสังเกตแล้วพลูหลายที่สุด คิดจังไดครับคือคืออยากปลูก
ที่แรกก็เห็นโอ้บ่มีหยัง เห็นแต่ว่า มันคือสิคือผู้ตอนนั้นมันกำลังเฮ็ดอยู่
อ๋อ
พอเสียปลูก
คิดว่าเป็นคนสอบ <laughs> สอบเกี่ยวหมาก
คนสอบปลูก สอบปลูกของนำมันน่ะ
อ๋อสอบปลูกของ
สอบปลูกของนำ
ครับผม อ่ะเมื่อกี้ผมเห็นมีต้นไผ่ไผ่หยังครับ
คนไทยเขาเอื่นเขาเรียกไทยหยังไทยต้งไทยหยัง
ไผ่ตรงอ๋อกำลังมาปลูกครับ
กำลังเอามาปลูก กำลังออกหน่อ
กำลังแตกหน่อแล้วนะครับ
กำลังแตก
ท่านผู้ชม แล้วก็จะมีสับปะรดเนาะ มีทุกอย่างเลย
นี่เรื่องของกินเก็บน้ำบ่ทัน
อ๋อครับ
มันแหลงโคตรเนาะ
ครับ
ต่อมัน ต้นนี้ก็บอกตอนนี้ที่ว่าอะไร
อืม ใช่ครับ
นี่ว่าเขาต้น เบียบบอกขมิ้น
อ๋ออันนี้คือ ครับ
แต่ว่าผู้นี่หลายเลยแต่มัน แรงๆหน่อยโอ้โหตายเลย
อืม เอาลุงฮดวิธีใดต่อสายย่างหรือแบบใดครับ
ก็ก็ก็สายย่าง
อ๋อต่อสายย่างเราใส่ได้บ่ครับ
ครับใส่ใส่เครื่อง
อ๋อใส่เครื่องเครื่องปั่นเนาะ
ครับ ใส่สายย่างไปเรื่อยๆ
อ๋อครับเดี๋ยวผมพายางเบิ่งผู้ให้สุด
โอ้ ผู้เหี่ยวเลยคน
ผู้เยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชม
มีผู้มีกล้วย
ครับ
นี่บักตอนนี้ก็บักเขียบเนาะ
ครับ
น้องนาเนี่ย โอ้กินจนว่า
อืม
นี่ก็บักเงาะบักเงาะตัวนั้น
ครับ
หมากนี่ว่าหมากมันบ่เป็นหน่วยมันมันมันสูงถูกมันเละ ดินมันแห้ง
ครับ
ที่จะปลาเห็ดปวกแล้วครับมันออก
อ๋อบ่ครับ
ปวกเห็ด เห็ดไฟ บักนี่ตัวนี้ยังมันกินดีนี่ เอามาจากอบตเขาให้โอ้
บะหมี่พันธุ์หยังครับ
ท่านลำเพิงเขาว่าซั่น
โอ้
มันหอมมันน้ำใบมันก็หอมอยู่
อืมครับ ขนมนะครับพันน้ำผึ้ง ครับ
ปลามันปลาปูโอ้นี่ก็บอกโอ้ยมันเจ็บหูมาเลย
ข้างๆครับก็จะเป็นป่ามันสำปะหลังด้วยครับ เป็นป่ามันสำปะหลัง
โอ้หูมันหล่นเต็มเลย
อ๋อโอ้
มีคนอยาก เอาไปเอ็ดน้ำยาบ่
นี่ครับร่วงเต็มเลย
น้ำยาสาผมน้ำล้างจาน
ป๊าดครับมันคือหล่นหลายหลายขักเนาะเออเอาไปเห็ดน้ำยาล้างจานครับ
แม่นเลย
สาผมโมนี่เนาะ อืม ดูครับท่านผู้ชมมะกรูดเขาเยอะมากเลยร่วงเน่าทิ้งหมดเลย ลุงคือบอกเก็บขาย
ไม่ขายหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองอ่าเบิ่ง นะโอ้โหเนาะแหม่หล่นถึงซื่อๆ หลายอุ้ยผมผมยางมาพอด้วยนะ
ใต้มันจะหลายแฮะ
อ๋อครับ
โอ้หลายครับ เขาไปย่างเขามาเดียวเครื่องมันนอนเต็ม
อืม มะกรูดนะครับเขาก็จะร่วงทิ้งหมดเลย
นี่ตลาด
ครับ อืม นี่ครับมะกรูด
ปลามัน มันก็เป็นเหี หัวไปบ่
อันนี้มันกับของลุงบ่ครับ อืม ครับ ว่าคือเบิ่งสระความลึกสระลึกบ่
ปลานี่ประมาณสอง
ป่ามันสำปะหลัง
ห้อยไปมา โอ้ น้ำสูหัวมันนี่
อืม
มีคนมาเห็ดบ่
จักครับผมก็บ่ทันได้ย่างเข้ามาทางนี้
เขาต้องออกแถวนี้แล้ว
บ่
เขาต้องมัน ย่าไม่ไฟก็กินย่าเม็ดแด้ก็กินแล้วเนาะ
อ๋อครับ
นี่เห็ดบ่ เอามาเห็นเห็ดนี่เนาะ คนมาเห็ด
เฮ็ดหยังครับ
เห็ดเขาไข่
อืม
บ้านบ้านบ้านเขาเอื้อนเขาไข่คน
เออแม่นแม่นครับ
คนคนปากกล้าเขาเอื้อนเห็ดอย่าง
ตะไคร้
นะ มันเห็ดหอม
<laughs> ตะไคร้มั้งครับ เออเฮ็ดตะไคร้เนาะ
เขาไข่
ครับ
ปลาเห็ดปวกแล้ว
นี่เขาก็จะมีต้นสาคูด้วยนะครับ อ๋อ
มาเกิดท้องใต้เลย
อ๋อครับ
กำลังมีน้ำเลยได้เรื่อง กำลังมีน้ำ
อืม
ก้อนในปลูกเผือกปลูกยังเลย มันแรงปลูกอะไรเลย
อ๋อครับ
ตัวนี้ก็เผือกเขาเอิ่นเผือกยังบุญเผือกหวานบ่ ตัวนี้ก็ ฝรั่งที่ดา ผู้นี่ลูกยังบ่หาสิบข้าง รวมที่แก่อยู่ผู้นี่ ต้นนั้นก็ต้นพุทรานี่
อ๋อครับ
ต้นบักข้างพุทรา นี่บอลบอลหนึ่ง ประมาณสองเมตร
บ่อนี่ลึกลึกปานใดครับ
ประมาณสองเมตรสามเมตร
สองเมตรสามเมตร
อาหารป้าก็บ่ได้มาให้มันกินเถื่อ
อ๋ออันอันนี้ก็มีป้าอยู่แม่นบ่ครับ
อันนี้ก็มีป้าว่าป้ามันออกมาจากบ่อน
อ๋อ อันนี้ยามแล้งลูกลูกก็ซื้อน้ำมาใส่
ต้นนี้บ่ได้ซื้อนะมาใส่ใส่เอาต้นนี้
อ๋อครับ อ๋อนี่เนาะน้ำทางน้ำ
น้ำมันรดของไหลก็บ่รอดตาย
อืมครับ
ไปหมดเดือนหา
ครับ
ปีเดือนหา หกแห้งย่างก็ไปได้หรอ ต้นนี้ก็เขาเอิ้นเพียง นี่ยังนี่ยังจะปวกกิน
ครับ
เท่าไหร่ก็ ลบเวลาฝนตก
ครับ
ต้นนั้นก็ต้นบักสะท้อน
อ๋อ สะท้อนเนาะ
ต้นบักสะท้อนโอ้ดกครับมันครับ ผม
อ๋อคือออกหน่วยแล้วแม่นบ่ครับ
ออกหน่วยแล้ว
อ๋อ
ออกหน่วยสองปี
อ๋อครับ
มัน ธรรมศาสตร์เป็นตะมวลเย็นดี
ครับ
หกหมด นี่ก็ว่ากอกน้ำใต้เลย
อืม
แรงนิดหนึ่ง บักนาว ว่าได้มา ต้องออกแล้วนี่วันมันกับดินแหง ดินแหงวันก็ลกบ่ได้ที่นี่ หาของแล้ว นี่ส้มโอ้ต้นนี้ก็บักนาว
อ๋อ
มันหกแห้ง
ครับ
ปลูกมันยังนี่ อีโหแห้ง เขาได้ของมาหลายมือ เออมันจะปลาหยาบเพียง
อ๋อ
ให้เพียงปูหยา
ครับ
หยาเพียง นี่เขา ก็คือ นี่ตายดี มันเป็นน้ำบอก
น้ำท่วมเนาะครับ
<laughs> น้ำท่วม ยามย่างงามแต่
อืม
ตายเลย
โอ้น้ำท่วมนะเป็นแอ่งเลย
อืม ตาย ยามย่างงามตาย ต้นนี้ก็ปลูกหน่อไม้กัน เอ้ยอันนี้ น้ำเสียหมอกด้วย นี่ก็ว่า เสียบบัก ม่วงเนี่ย มันเป็นหน่วยกินจะว่าแล้วเนี่ยเสียบ
อืม
เดี๋ยวมาพอท่านก็ขับลนก็จะไล่จะมันลนถึง นี่นี่ก็ ไม้ไผ่
ไม่ไผ่เลี้ยงบ่ครับ
ไม้ไผ่เลี้ยง ออกนองงามขึ้น
อืมออกนอกครับ
เลี้ยงออกนอง นองงามเพื่อเนี่ย
อืมครับ
ถ้ากับมีตัวใหญ่เลย
ป้าหยังครับบ่อที่เลี้ยง
ปลานิ่ม
อ๋อปลานิล
หัวหารมันเขากินเรื่อยเลยเลยกินสองมือ
ครับ
สองมือสามมือให้คนนึง
ครับ บ่อนี่ลึกปานใดครับ
เป็นหัวคน ก็เป็นมันคือ
อ๋อ
ตัวนี้ก็พักกาด เพื่อไงเรา
อืม
ตัวนี้ก็พักกระท้อน นี่ก็ผู้ปลูกใหม่ แล้วหุ่นเลย
อืม
ตัวนี้ก็ตัดถิ่นไปกินมันงามเลยตัดถิ่นมันปรุงใหม่
ครับ
ตัวนี้ก็พริกหอม
ครับ
ไปขายผมอยู่เหมือนพ่อหน่วยไง
อ๋อครับโอเคลุงถ้าถ้าผู้ที่เขาเบิ่งแล้วเขาสนใจเขาอยากได้ผู้เนี่ยติดต่อสื่อได้หม้องใดครับ
ถ้าเขาสนใจมันติดต่อสื่อกับผมนี่นะ
อ๋อ ลุงมีเบอร์โทรบ่
มีอยู่เบอร์โทร
จำจำได้บ่ครับ
เบอร์โทรเขาเขียนไว้อยู่ในโทรศัพท์
อ๋อครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลุงลุงมีเบอร์โทรบ่
มีอยู่ครับ คล้ายๆต้นนั้นเนี่ยผมปลูกใหม่
อ๋อครับอืมอันนี้ปลูกใหม่เนาะ
ปลูกใหม่
ครับ
อืมกล้วยก็มีเนาะ
ครับ
มันก็บักนัดเนาะ
บักหนัดเนาะ
ม่วง
ม่วงครับ
เหยียบบัก มัน มันมันบานมัน มันปลา โอ้เป็นเนื้อดกของนางนี่เขียบ
บ่
ยังบ่ล่ะอื้อนี่อื้อนี่นี่แล้ว นี่ นี่พักข้ออย่างเดียว
โอ้
เออ
หน่วยหนึ่งแต่ว่าหน่วยใหญ่ครับ
หน่วย หน่วยใหญ่
อืมโตมากครับท่านผู้ชม
มันแก่ยังบ่บ่อื่น
ลูกโตมากเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมถ่ายให้ โอ้ จัมโบ้เลยนะครับ
เขาทายเลยเนาะ
ครับ โอ้ยหน่วยหนึ่งแต่ว่าหน่วยใหญ่เนาะ
หน่วยใหญ่
หน่วยใหญ่ครับ กับวิถั่วพูครับ กะพูครับเนาะเพิ่นปลูกพูปลูกหลายครับ อืม แมนของหลายเนาะ ปลูกพู ผู้งามครับเนาะ แมน ปลูกผู้หลายหลาย กล้วยครับ อ๋อนั่นก็มีไอ้ต้นผักคันเนาะ เออทุกอย่างเลย มีทุกอย่าง ครับ กล้วยบักนาวก็มีครับพลูเนี่ยเพิ่นปลูกหลายหลายครับ งามสำหรับพลู ปลูกพลูครับ เพิ่นปลูกอยู่ในป่าครับในดง ต้นเงาะก็มีครับมีต้นเงาะ พริกครับ ต้นเงาะเพิ่นก็มีครับ เพิ่นปลูกอยู่ในป่านะครับเนาะ แต่ว่าเป็นที่ลักษณะว่าเป็นที่สปก.นะครับ พลูหลายครับครับพลูเพิ่นหลายแฮงครับ อันนี้ต้นต้นมะตูมนะครับ ต้นมะตูม อันนี้ต้นมะตูม มะตูมนะครับ ถ้าผู้ใดเขาสนใจอยากซื้อพลูลุงโทรมาได้ที่เบอร์เบอร์ใดครับ
เบอร์ศูนย์หกสอง
ครับ
ห้าสาม
ครับ
เก้าสองสองสามแปด
ครับ
บ้านโพนโก
อ่าบ้านพนโกตำบลพนโกอำเภอสนมนะครับเนาะ
ตำบลโพนโก ครับลุงเลียนพูนสวัสดิ์
โรงเรียนพูนสวัสดิ์
ครับ
จังใดหันอ่าอยากเข้ามา ลุงได้อยู่สวนประจำบ่
บางบางบางมือก็อยู่บางมือก็บ่อยู่เพราะว่าที่
อ๋อ
ไปดูแลที่หน้าที่อันนี้นำก็มัน
อ๋อแต่ว่าผู้ใดถ้าว่าอยากมาสวนก็ต้องโทรหรือว่าเข้ามาก่อนเนาะ
หลายหลายตัว ต้องโทรโทรโทรเบอร์นี้เลยครับ
ครับโทรมานัดก่อนจังจัง
ศูนย์หกสองห้าสามเก้าสองสองสามแปด
ครับผมโอเคจังใดมื้อนี้เกษตรนภัส Channel ก็ขอขอบคุณคุณลุงด้วยครับที่อ่าพามาชมยางส้มสวนปลูกเป็นสารพัดอย่างเลยทั้งปลูกปลูกปลูกเพื่อกินแมันบ่ครับเหลือกินก็ขายแมันบ่ครับอ๋อครับผมโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สารพัด ครับ เรือกินกับขายครับ ครับ สวัสดีครับ
Audio Jungle.